เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ FC อย่างสูงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนหลายท่าน ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย มีการซื้อขายกันบ้าง ปฏิเสธกันไปก็ ใช้คำว่ามากมีนะครับ ก็ต้องบอกว่าเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อหลายคนหลายท่าน ก็ส่งเหรียญเข้ามาครูโด่งก็รับซื้อนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถตกลงกันได้ เพราะว่าบางเหรียญมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนส่งเหรียญเข้ามา ขายเราปฏิเสธไปก็มองให้เป็นเรื่องปกติเนาะแต่ก่อนอื่นขอ มาพูดถึงเหรียญนี่ก่อนนะครับ เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาท เหรียญนี้มีคนเสนอมาให้ครูโด่งนะครับ 10,000 บาท ครูโด่งปฏิเสธไปเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับ เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้ก่อนนะครับ ก็คือเหรียญ5 บาทคุดเฉียง เหรียญ5 บาทคุดเฉียงครูโด่งเน้นย้ำแล้วเน้นย้ำอีกนะครับ ปี 2520 เนี่ยเล่นกันเนี่ยราคา อยู่ที่ไม่ถึง 50 บาทต่อ 1 เหรียญนะครับ แต่เพื่อนๆพี่น้องขอ 10,000 บาท ไม่ต้องถึงหลักแสนเราก็ปฏิเสธไปแล้วก็อธิบายไป ทำความเข้าใจกันนะครับ ปี 2520 ราคาไม่ถึงขนาดนั้นนะ นี่นะครับผมทำความเข้าใจกันนะครับ ทีนี้มาถึงเหรียญที่ครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อนะครับ สูงสุดเนี่ย 50,000 ถึง 80,000 บาทเนี่ย 80,000 บาทเนี่ยสูงสุดเนี่ยครูโด่งยังพอสู้ไหว ก็ไม่ต้องอะไรมากมายเลยดูเพียงแค่ปีพุทธศักราชเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีดูแบบที่ครูโด่งบอกนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้ามาดูเลย ถ้าเกิดมีก็ อยู่ที่ 50,000 ถึง 80,000 บาทนะครับสำหรับครูโด่งสู้เนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับ มาที่โด่ง SC 2375 ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook แฟนเพจครูโด่ง Coin ก็ยังยืนยันว่าเรา รับซื้อ จริง แน่นอน นะครับผมเดี๋ยวลองเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งมาพูดวันนี้แล้วก็ใช้คำว่าประกาศรับซื้อสูงสุดถึง50,000 ถึง 80,000 บาทสูงสุด 80,000 บาท เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือเหรียญ1บาทตาแผ่นดินเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเหรียญ1บาทตาแผ่นดินที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยจะเป็นปีพุทธศักราช 2500 ความพิเศษของเหรียญนี้นะครับมีเงินผสม 3% แล้วก็เป็นเหรียญรุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับสำหรับเหรียญ1บาทก็มีการเปลี่ยนถ่ายจากธนบัตรนะครับซึ่งมีอายุการใช้งานก็ 3-5 ปีมาเปลี่ยนเป็นเหรียญกษาปณ์นี่ก็เป็น 10 ปี เหรียญปี 2500 ราคาที่เล่นกันนะครับ เหรียญ UNC ก็100 120 บาทเท่านั้นเองครับผมสำหรับเหรียญผ่านการใช้ก็อยู่ที่ 70 บาทไม่เกิน 100 บาทนะครับปัจจุบันเน้นย้ำนะครับปัจจุบัน เหรียญที่เล่นกันนะครับแล้วครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อแล้วมีเพื่อนๆพี่น้องบอกว่าผมต้องการขาย ราคาเนี่ยไม่ต้องสูงผมขอแค่ 10,000 ก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยครูโด่งบอกนะครับเน้นย้ำนะครับปี 2500 ที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยผลิตออกมาหลักล้านเหรียญ หลักล้านเหรียญนะครับอยู่ในมือของใครหลายๆคนเนี่ยราคาไม่สูงแน่นอนแต่ ดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญ1บาทตาแผ่นดินปีพุทธศักราช 2493 ซึ่งเป็นเหรียญทดลองบล็อก เป็นเหรียญทดลองบล็อกนะครับ แล้วมีการหลุดลอดออกมาในระบบหมุนเวียนตอนนี้ร้านใหญ่ๆก็ได้ไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นเหรียญสวยๆเนี่ยเขาก็ซื้อกันหลักแสนแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้ เขาก็เล่นกันก็อยู่ที่นี่แหละก็เฉลี่ยหลักแสนเหมือนกันแต่ของครูโด่งก็คงจะสู้ไม่ไหว แต่ว่าถ้าเกิดใครมีนะครับแล้วต้องการจะจำหน่ายนะครับ 2493 ซึ่งเป็นเหรียญทดลองบล็อกสูงสุด 80,000 บาทของครูโด่งสู้นะครับก็ลองดูเอาง่ายๆสั้นๆไม่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเสียเวลา คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์แต่ถ้าเกิดใคร แล้วต้องการได้ราคาสูงกว่านี้ ก็มาว่ากันสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.